หอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ อาคารเก่าแก่ที่มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมอันงดงาม สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เคยใช้เป็นหอคำ ศาลาว่าการรัฐบาลมณฑลพายัพ และศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่บริเวณสะดือเมืองในอดีต ภายหลังเมื่อมีการย้ายศูนย์ราชการออกไปนอกเมือง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาคารนี้จึงได้รับการปรับปรุงเป็นหอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ สถานที่เพื่อให้คนในท้องถิ่นได้เรียนรู้ถึงคุณค่าทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ และอัตลักษณ์ประจำท้องถิ่น อันจะสร้างความเข้าใจ ตระหนักรู้ และปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมของชาวเชียงใหม่ต่อไปในอนาคต หอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ เป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในเขตเมืองเก่าเชียงใหม่ หอประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน เมืองเชียงใหม่ผ่านประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปี มีความสำคัญยิ่งต่อพัฒนาการของประเทศไทยในเขตภาคเหนือตอนบน ด้วยเหตุนี้ หอประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่ จึงได้จัดแสดงนิทรรศการเรื่องราวพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่สร้างเมืองเชียงใหม่จนถึงปัจจุบัน อาคารหอประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่ ตั้งอยู่ด้านหลังหอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ ภายในพื้นที่ประกอบด้วยสวนนิทรรศการถาวร แหล่งขุดค้นหลักฐานทางโบราณคดี ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นแนวกำแพงโบราณของวัดพระแก้วในอดีต ที่สร้างขึ้นตามคติของชาวไทยภาคกลาง และหอสมุดพื้นบ้าน ย่าน เวียงเชียงใหม่ แหล่งค้นคว้าข้อมูลสาธารณะสำหรับชาวเชียงใหม่ พิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนา ชาวล้านนามีรูปแบบทางศิลปะวัฒนธรรมที่ปฏิบัติสืบเนื่องมายาวนาน ภายใต้เอกลักษณ์ความงดงามภายนอกนั้น ได้แฝงความหมายภายในที่สะท้อนถึงคติความเชื่อและความศรัทธาในพุทธศาสนาของชาวล้านนา ผลผลิตต่างๆเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของดินแดนแห่งนี้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนา ได้รวบรวมและจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับวิถีชีวิตของผู้คนในล้านนา ลักษณะทางศิลปะที่ปรากฏในงานต่างๆ เช่น พุทธศิลป์ พิธีกรรม สถาปัตยกรรม จิตรกรรม และประติมากรรมไว้ด้วยกัน พิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่อาคารศาลแขวง บริเวณตรงข้ามอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ในย่านกลางเวียงเชียงใหม่ เมืองประวัติศาสตร์ วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ มีชื่อเรียกหลายชื่อ ได้แก่ ราชกุตาคาร วัดโชติการาม วัดเจดีย์หลวง สร้างอยู่กลางใจเมืองเชียงใหม่ ซึ่งแต่เดิมถือว่าเป็นศูนย์กลางทางการปกครองของอาณาจักรล้านนา ซึ่งมีเนื้อที่ภายในวัดประมาณ สามสิบสอง ไร่ หนึ่งงาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าแสนเมืองมา กษัตริย์ลำดับที่เจ็ด แห่งราชวงศ์มังราย สันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้น่าจะสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า วัดเจดีย์หลวงเป็นพระอารามหลวงแบบโบราณ มีการบูรณะมาหลายสมัย โดยเฉพาะพระเจดีย์ที่ปัจจุบันมีความกว้างด้านละ หกสิบ เมตร เป็นองค์พระเจดีย์ที่มีความสำคัญที่สุดองค์หนึ่งในเชียงใหม่ วัดพระสิงห์ หรือมีชื่อเต็มว่า วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ในรัชสมัยพญาผายู กษัตริย์ราชวงศ์มังราย โดยโปรดเกล้าให้สร้างพระเจดีย์เพื่อบรรจุพระอัฐิของพญาคำฟู พระราชบิดา พร้อมทั้งนิมนต์พระมหาอภัยจุลาเถรเจ้า เมืองหริภุญชัย มาเป็นพระสังฆราชเมืองเชียงใหม่ โดยจำพรรษาอยู่ณวัดแห่งนี้ เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ เป็นวัดที่ประดิษฐานพระสิงห์ หรือพระพุทธสิหิงค์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงใหม่ และแผ่นดินล้านนา โดยพระพุทธรูปเป็นศิลปะของเชียงแสน รู้จักกันในชื่อ เชียงแสนสิงห์หนึ่ง วัดเชียงมั่น เป็นวัดที่ตั้งอยู่ถนนราชภาคินัย ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศาสนสถานที่ถือได้ว่ามีความสำคัญสำหรับชาวเชียงใหม่ และเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในตัวเมืองเชียงใหม่ ถือเป็นวัดแห่งแรกในเขตกำแพงเมือง ในสมัยพญามังรายปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ล้านนา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ในบริเวณที่เรียกว่า เวียงเหล็ก ซึ่งเป็นบริเวณเดิมของพระราชวังของพระองค์ ครั้นสร้างเมืองเชียงใหม่เสร็จ พระองค์ได้พระราชทานเวียงเหล็กแห่งนี้ เพื่อสร้างเป็นวัดเชียงมั่น วัดนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสำคัญของเชียงใหม่คือ พระเสตังคมณี หรือพระแก้วขาว ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนชาวเชียงใหม่